สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีค่ะ
ู
ครับ
ครูอีกแล้วนะคะ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะคิดถึงครูหรือเปล่า
คิดถึงคุณครูที่สุดเลยค่ะ
คิดถึงที่สุดเลยค่ะ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครูแชร์สไลด์ก่อน เห็นสไลด์หรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนาะ โอเค เรามาดูกัน จากคาบที่แล้วครูได้ให้แสดงบทบาทสมมุติไปก็จะ ให้เราดูบทบาทสมมุติแล้วก็บอกข้อคิดเนาะวันนี้ก็คือเราจะมาเข้าเนื้อหากันก็คือครูจะให้ดูบทบาทสมมุติจากโครงโลกนิตเลย มีใครรู้จักโครงบทนี้ไหมคะ มีใครรู้จักไหมเอ่ย เคยได้ยินหรือได้ฟังมาไหม โครงบทนี้
เคยได้ยินแบบ
เคยได้ยินผ่านๆ
เคยค่ะ
ผ่านๆค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าโครงบทนี้มันแต่งด้วยคำประพันธ์
เคยเห็นนิดหน่อยค่ะ
ชนิดไหน
โคลงสี่สุภาพครับ
โครงสี่สุภาพใช่ไหมคะ
โอ้เก่งมากเลย แล้ว มีใครรู้ไหมคะว่าโครงบทนี้มันต้องการสื่อถึงอะไร
จิตใจคนค่ะ
จิตใจมนุษย์ที่แบบ คาดเดาไม่ได้อย่างนี้มั้งคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นคำตอบที่เยี่ยมมากๆเลยนี่เราไปเริ่มเนื้อหากันเลยนะคะก็คืออันแรกเราจะมาดูถึงประวัติความเป็นมาก่อน ประวัติความเป็นมาก็คือในสมัย รัชกาลที่3นะคะพระองค์ทรงมีพระบรมราชโองการให้ปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนนะคะก็ได้ทรงให้โปรดเกล้าให้จารึกโครงโลกนิตเนี่ยค่ะลงไปในแผ่นศิลาแล้วนำไปติดไว้ที่ผนังเพื่อเป็นธรรมทานแก่กุลบุตรกุลธิดาแล้วก็เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสได้อ่านได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ ทั้งนี้พระองค์ก็โปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรนะคะเป็นผู้รวบรวมโครงโลกนิต อันเก่าเนี่ยมาชำระใหม่ ก็คือมีใครรู้ไหมคะชำระนี่คืออะไร เหมือนชำระ โครงโลกนิตอันเก่า
การรวบรวมให้สมบูรณ์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมันเป็นการแบบว่านำมารวบรวมปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะซึ่งก็จะที่แก้ไขมาก็จะมีทั้งหมด430โครงนะคะ ไม่อันนี้ไม่นับรวมโครงบทนำมันจะมีอีก2โครงที่เป็นบทนำนะคะนี่ครูจะไม่ได้นับนะคะ ต่อไปมาดูประวัติผู้แต่งนะคะก็อย่างที่ทราบกันดีแล้วว่าเป็น กรมสมเด็จบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรนะคะซึ่งพระองค์เนี่ยก็เป็นพระโอรสองค์ที่15ในรัชกาลที่2นะคะมีพระนามพระองค์มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าชายมั่งนะคะ วันประสูติพระองค์นะคะตัวนี้ครูลิสต์มาเรียบร้อยแล้วซึ่งในสมัยรัชกาลที่2นะคะท่านก็ยังดำรงตำแหน่งกรมหมื่นเดชอดิศรกำกับกรมพระยาอารักษ์นะคะ ซึ่งต่อมาในรัชกาลที่3ที่4จนถึงรัชกาลที่5พระองค์ก็ได้รับการเหมือนกับว่าเป็นการอวยยศมาเรื่อยๆจนมาจบที่ยศ สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรนะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระมหากษัตริย์ในทุกรัชกาลเลยนะคะ ซึ่งผลงานของพระองค์เนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่โคลงโลกนิติเพียงอย่างเดียวนะก็จะมีฉันท์มีนิราศถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาอ่านได้เพิ่มเติมนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะคำประพันธ์ค่ะ จากที่เห็นมันก็จะเป็นโครงสี่สุภาพเนาะมันก็จะมีบทหนึ่งมันก็จะมีอยู่4บาทก็คือเขียนเป็น4บรรทัด1บาทก็จะแบ่งออกเป็น2บท มีการบังคับเอกโทก็คือเอก7โท4อะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ครูก็จะไม่ได้ลงลึกมาก ต่อไปก็คือในส่วนของเนื้อหาอันนี้คือสำคัญเลยเพราะเราจะได้นำเนื้อหาส่วนนี้มาหาข้อคิดเนาะ มาดูว่ามีคติแอบแฝงอะไรในโครงแต่ละบทกัน ซึ่ง โครงโลกนิตินะคะก็เป็นคำสอนที่ อย่างที่รู้กันแล้วก็เป็นเหมือนเป็นคำสอน ที่ให้ข้อคิดเตือนใจให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนในสังคมมุ่งสอนให้คนเป็นคนดีแล้วก็ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องในสังคมนำความรู้ไปใช้แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อ อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ ซึ่งครูก็ จากตัวถ้านักเรียนมีหนังสืออยู่ในมือเนาะตอนนี้ก็วรรณคดีวิจักรมันก็จะมีทั้งหมด13โครงซึ่ง13โครงนี้กระทรวงศึกษาธิการก็ได้เป็นผู้คัดเลือกมาให้เราแล้วนะคะ งั้นเรามาดูกัน เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างมา1บทละกันเนาะเป็นบทที่27มีเนื้อหาว่า มิตรพาลอย่าให้คบสนิทนักพาลใช่มิตรอย่ามัก กล่าวใกล้คั้นคราวเครียดคุมชักเอาโทษใส่นารู้เหตุสิ่งใดไซสอสิ้นกลางสนาม มีใคร พอที่จะเดาออกได้เดาออกไหมคะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรจากที่ครูอ่าน
เกี่ยวกับเพื่อนการคบมิตรคบคนเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะมีอีกไหมคะ แต่ว่าแต่พิชยาตอบมาก็คือถูกต้องนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยว กับการคบเพื่อนเนาะก็คือเขาบอกว่า ไม่ให้ไปคบเพื่อนที่เป็นเพื่อนพาลนะคะเพราะว่า เขาจะไม่เห็นเราเป็นเพื่อน เมื่อเขารู้สึกว่าเคืองใจกันกับเราเขารู้ความลับของเราเนี่ยเขาก็จะนำความลับของเราไปเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้นะคะ ซึ่งก็ ไม่โอเคเนาะ อันนี้ก็ครูต่อไปครูจะให้นักเรียนนะคะไปดู โครงทั้ง13บทในหนังสือนะคะดูแบบคร่าวๆนะคะเพราะว่าครูจะมีคำถามมาถามทุกคนนะคะครูให้เวลาดูนะ โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็คือครูจะให้ทำกิจกรรมก็คือถามตอบนะโดยที่ครูจะอ่านคำถามแล้วก็จะสุ่มนักเรียนให้มาตอบคำถามของคุณครูนะคะ ซึ่งเลขที่ก็จะตามนี้เนาะ นี่คือดูไว้เลย แป๊บหนึ่งนะ ของครูช้าจัง มาคำถามข้อที่1นะคะก็คือกวีท่านใดเป็นผู้แต่งโคลงโลกนิติมาครูจะสุ่มและ เลขที่13ค่ะ ณัฐนันท์ค่ะ
ครับครู
ข้อที่1 ค่ะ
ผมคิดว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปเลยนะข้อที่2โคลงโลกนิติแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด สุ่มแล้วนะทุกคน หมายเลข5ค่ะน้ำฝนค่ะ โคลงโลกนิติแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใดคะ น้ำฝนอยู่ไหมเอ่ย
ค่ะ
แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใดคะ
โครงค่ะ
อ๋อ มีใครจะเพิ่มเติมไหมอีกไหมคะโครงชนิดประเภทไหนคะ
โคลงสี่สุภาพค่ะ
โคลงสี่สุภาพค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ
เก่งมากเลยทุกคน ต่อไปข้อที่3นะคะ ปัจจุบันโคลงโลกนิติที่ได้รับการชำระในรัชกาลที่3เนี่ยพระองค์โปรดเกล้าให้จารึกไว้ที่ใดคะ มาสุ่มก่อนเนาะ หมายเลข1ค่ะ กวินธิดา
อยู่ค่ะอยู่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
จารึกไว้ที่ไหนคะ
วัดพระเชตุพนค่ะครูขับอะไรคะ
ถูกแล้วค่ะ ถูกต้องนะคะ เห็นกำลังจะไปแล้ว ข้อที่4ค่ะ โครงบทใดที่สอนให้คนรู้จักประมาณตนมา อันนี้ค่อนข้างที่จะยากขึ้นมาแล้วเนาะ ใครจะคือโอ้ หมายเลข2ค่ะ ฉัตรธริกาค่ะ โครงบท
ค่ะ
ใดคะที่สอนให้คนรู้จักประมาณตน
โคลงบทที่185ค่ะ ที่โคลงบอกว่า นกน้อยขนน้อยแต่พอตัว รังแต่งจุเมียผัวอยู่ได้ มักใหญ่ย่อมคนหัว ไพเพริดทำแต่พอตัวไซร้อย่าให้คนหยันค่ะ ก็คือโคลงนี้ก็จะแบบสอนให้เรารู้จักกำลังความสามารถของตนก็คือแบบไม่ทำน้อยจนเกินไปหรือว่ามากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูการดำเนินชีวิตของนกน้อยเป็นตัวอย่างว่า การหากินทำรังเนี่ยทำแต่พอตัวก็พอค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นคำตอบที่ชัดเจนมากๆเลยเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อที่5ค่ะ โครงที่กำหนดให้ตรงกับสำนวนใดนะคะ สุ่มแล้วนะ หมายเลข10ค่ะ พอหทัยค่ะ อยู่ไหมคะ
ค่ะ
พอหทัยอยู่ไหมเอ่ย
สี่ได้ไหมคะ
อ๋อได้เลย ไม่อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวสุ่มคนอื่น หมายเลข9ค่ะ ประภาวีค่ะ
ค่ะ ค่ะจากโครงบทนี้นะคะตอบกบในกะลาค่ะ
อ๋อถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลย ก็คือเหมือนกับรู้น้อยเนาะ แต่ว่าก็แบบอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้มากเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ โครงที่กำหนด ให้มีข้อคิดอย่างไร เดี๋ยวครูสุ่มและ หมายเลข7ค่ะ ปนัดดา อันนี้เป็นการบอกข้อคิดเนาะ
ปนัดดาอยู่นี่ค่ะ ค่ะ หนูคิดว่า ให้ข้อคิดกับคำ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับวัวควายเมื่อตายไปแล้วก็ยังเหลือเขาเหลือหนังเอาไว้ทำประโยชน์นะคะแต่ว่าคนเราเมื่อตายไปแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือนอกจากความดีแล้วก็ความชั่วที่กระทำเอาไว้ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนเกี่ยวกับว่าให้เราทำความดีเนาะ บทนี้ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็จบสำหรับคำถามของครู ต่อไปจะเป็นการสรุปองค์ความรู้ที่เราได้รับในวันนี้นะคะ โดยครูจะให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ลงในแพดเล็ตซึ่งครูส่งไปในแชทแล้วนะคะ เดี๋ยว ให้นักเรียนพิมพ์มาเลยนะ เดี๋ยวครูจะมารวบรวม แล้วก็สรุปให้นักเรียนอีกครั้งนะคะ มาแล้วนะคะ คนที่หนึ่ง ต้องรู้จักเลือกคบเพื่อน อันนี้กำลังพิมพ์กันอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเน็ตครูช้าเนี่ย
กำลัง ค่ะ
มาแล้วค่ะ
กำลังพิมพ์อยู่ค่ะ
โอเคค่ะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อ๋อมาเยอะแล้ว มาเยอะกันแล้ว ครูดูก่อน โอเค อย่างนั้นครูก็จะขอสรุปนะคะ จากคำตอบของนักเรียนที่ได้พิมพ์กันเข้ามานะคะ ก็คือโคลงโลกนิติมีรูปแบบ เป็นโคลงสี่สุภาพ ซึ่งในแต่ละบทจะสอดแทรกคำสอนที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการคบเพื่อน การคบคน การคิดดีทำดี มันก็ไม่ต่างจากหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา คือให้หมั่นทำความดีอย่างสม่ำเสมอ โคลงโลกนิติเป็นวรรณคดีคำสอนนะคะ ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งทั้งในแง่ของ บทประพันธ์แล้วก็เนื้อหาซึ่งมีเนื้อหาสาระ เป็นประโยชน์ให้เห็น ในสิ่งที่เราควรทำสิ่งที่เราไม่ควรทำ ในการดำเนินชีวิตแล้วก็คติ ข้อคิดต่างๆเนี่ยก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในทุกยุคทุกสมัยได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบ เนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ขอบคุณ
สวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ